ต้องมีทั้งหมด เจ็ด ข้อนี้นะคะ คุณจะวิเคราะห์ลูกค้าได้ถูกต้องและยัง save ตัวเองด้วยค่ะ Consultation นะคะ คือการให้คำปรึกษาและวิเคราะห์ลูกค้าก่อนรับบริการนะคะ และทำเป็นลายลักษณ์อักษรเพื่อยืนยันว่าเป็นความจริง อย่างแรกที่ควรจะต้องมีนะคะ คือชื่อนามสกุล อย่างที่สองนะคะ อีเมลเบอร์โทรศัพท์ อย่างที่สามนะคะ โรคประจำตัวหรือโรคต้องห้าม อย่างที่สี่นะคะ คือสิ่งที่แพ้ อย่างที่ห้าก็คืออาชีพ อย่างที่หกก็คือการอนุญาตให้ถ่ายรูป อย่างที่เจ็ดก็คือลายเซ็นนะคะ ต้องมีทั้งหมด เจ็ด ข้อนี้นะคะ คุณจะวิเคราะห์ลูกค้าได้ถูกต้องและยัง save ตัวเองด้วยค่ะ